ก็ อุ๊ย แป๊บท่านผู้ชม เอา อีมานั่งแป๊บนึง อาจจะไม่เสียงรบกวนเยอะนะ ตอนนี้ผมอัดตอนเช้าอะนะ เสียง มันจะค่อนข้างดัง ผมจะลดเสียงให้ โอเค ลดเสียงก่อน ซึ่งตอนนี้ท่านผู้ชมก็ เอามาเปิดคลิปก่อนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผม Ren Prieu นะ และวันนี้ ขอกันตีปลาแสงกันอยู่ วันนี้ครับผมจะมาสอนหาประตูไปที่ไหนก็ได้ ของโดราเอมอนนะ ซึ่งมีประโยชน์มากนะครับสำหรับการเดินทางนะ เขากำลังตีบอสแสงนะครับ บอสแสงก็เดี๋ยวผมสอนด้วยแล้วกันวันเนี้ย ถ้าตีได้ก็จะได้เป็นบ้องมานะครับ บ้องที่เอาไว้เสก แล้วพอตีได้มันมีโอกาสหนึ่งส่วนสามนะครับที่ ที่จะได้มา มีโอกาสหนึ่งส่วนสามที่ได้ แต่พอได้ก็กดใช้ได้เลยนะ มันก็จะได้ Light Awakening นี้เลย ไม่ต้องกลัวจะหายนะครับ เปลี่ยนผล เปลี่ยนกลับมามันจะมี ให้กดนะ ให้กดใช้อีกรอบ กลับมาใช้ใหม่นะ มันจะขึ้นตรงเนี้ย นี่ตรงนี้เลย นี่นะครับ เอ่อ อะไร มา มาจารุ มาชา อะไรวะเนี่ย ราน่า รานารูรานา อะไรสักอย่างไม่รู้นะ ก็อย่างนี้นะ มันก็จะได้อย่างนี้นะท่านผู้ชมก็กดใช้ได้เลย ท่านผู้ชมก็จะได้ Light Awakening มานะ รีวิวสกิลเลย บินปกติเนี่ย ปกติจะบินได้แค่ทางตรงนะครับ แต่ถ้าเป็นแสงตื่นก็จะ กดตรงไหนก็ปิ้ง ปิ้ง มันจะหันตามนะ มันจะเลี้ยวได้ บินเร็วค่อนข้างเร็ว แต่พอบินแล้วพอหยุดส่วนใหญ่มันจะชอบกระเด็นไปไกลนะ เสกอีกแล้ว รวยไงเนี่ยเฮ้ย ไอคนเสกนี่รวย โอเคขอเวลาตีสักครู่ อ๋อใช่ท่านผู้ชมผมลืมบอกไป มันจะได้แค่เฉพาะคนที่เสกเท่านั้นนะท่านผู้ชม คนที่ฆ่าก็จะไม่ได้นะ จะได้แค่คนที่เสก เท่านั้น ย้ำว่าเท่านั้น ก็หาเพื่อนมาตีกันได้นะ แต่ผมไม่รู้นะถ้าคนที่เสกอะไม่ได้ คนที่เสกไม่ได้ฆ่าจะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะท่านผู้ชม ต้องเป็นคนที่เสกฆ่าหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคท่านผู้ชมมาหาประตูกันเลย ไป รอบก่อนผมลืมบอกว่าเกาะไหนมันอยู่เกาะไหนตรงไหนบ้างเออไม่เป็นไร ท่านผู้ชมจะเริ่มต้นที่เกาะแรก ส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่จะเริ่มต้นที่เกาะแรก ก็นู่นนะครับ เกาะจ็อบนะ เอ็น พี ซี ชื่อจ็อบนะ อยู่ใกล้ๆเกาะต้นไม้เรืองแสงอะนะ เกาะใหม่ก็อยู่ข้างๆนู่นเลย เกาะจ็อบ ก็เออคลิปก่อนนะครับ หาเซเบอร์ผมลืมบอกนะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาตรงน้ำตกนะครับ ขึ้นมาตรงบนสุดนะ เดินมานี้จะกดช่วยก็ได้นะ แบบผมเนี่ย แล้วรอนะครับ กดไปเรื่อยๆนะ มันจะขึ้นข้อความข้างบน เออส่วนเกาะ jungle จะอยู่หลังเกาะแรกนะท่านผู้ชม บอสมันชื่อ jungle boss นะ โอเค ก็เดินเดินนะครับ มันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายคำถาม สีดำเหมือนว่าว่ามาทำไมอย่างเงี้ย เอ้ย ไม่เด้งสักที เออแล้วก่อนนะก่อนผมมาคิดอะคือแอดมินเหมือนเหงา ขึ้นขึ้นขึ้นคำว่าเหลืองๆบนบนจอเหมือนเด้งตอนเสกบอสว่า เออ never give you up คุณคุณไหม ขอขอบคุณเล่น map นี้นะครับ ประมาณนี้ มันไม่เด้งสักที เด้งสิเฮ้ย เออมันไม่เด้ง ก็นี่ไงท่านผู้ชมเด้งแล้วเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ก็ไปทำกันต่อได้นะ เออซึ่งลืมบอกนะ ผมได้ทูคาตานะมาแล้วนะ ตอนนั้นเป็นคนเสกไม่มีและไม่มีคนตีผมก็เลยไปตีได้มานะท่านผู้ชมนี่ ทูคาตานะ damage เบากว่าเซเบอร์อีกนะ ผมลองทดสอบมาแล้ว เซเบอร์ดูท่าจะแรงกว่านะ ก็อันนี้วิธีทำก็ได้นะ เกมนี้เสร็จได้นะเดี๋ยวผมสอนทำก็อะไรเนี่ย หิวส้มพระบาทว่ะส้นพระบาท <laughs> แอดเงา ไปเกาะตรงน้ำตกจะมีเอ่อนี่ท่านผู้ชมมันจะมีประประตูนะผมเพิ่มแสงก่อนหนึ่งมองไม่เห็น มันจะมีประตูตรงนี้ ผมมองไม่เห็นประตูหยอกหยอกหยอกอะไรเนี่ย นี่ไงท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเดินติดเนี่ย หรือก็หาอะไรฟันเนี่ย มันจะขึ้นข้อความเขียวนะ ให้ไปหา เอ็น พี ซี ทะเลทราย เออ รู้แล้วจะไปเดี๋ยวนี้แหละมองไม่เห็น เนี่ยเดินชนไปได้เลย เดินตรงชนได้เลย แอดสรุปแอดอยู่เซิร์ฟนี้หรือว่าแอดอยู่เซิร์ฟอื่นแล้วพิมพ์มันขึ้นขึ้นทั้ง map เนี่ย อันนี้ไม่รู้นะ ก็หลังจากนี้เสร็จใช่ไหมให้ท่านผู้ชมไปเกาะทราย เกาะจ็อบอยู่ตรงนี้ เกาะทรายอยู่ข้างๆเกาะ เกาะเริ่มต้นนะ มันเป็นอะไรเนี่ย ชอบบินแล้วมันไม่ไม่บินสุดๆ นี่นี่โอ้เสียง เสียงใครจับ นี่นี่นะ ตรงนี้เป็น เอ็น พี ซี นะ ก็ใช้เงินหนึ่งล้าน แต่ก่อนอื่น ต้องมีหมัดไฟไฟพัน ไปที่เกาะ jungle ไปเกาะแรกก่อน ให้ไปที่เกาะแรกนะ มันจะอยู่หลังเกาะแรกนะ เกาะ jungle อยู่ข้างๆเกาะที่มีน้ำเยอะ นู่นๆตรงนู้น เออผมก็ไม่ค่อยสบายนะ อาจจะมีเสียง อย่างนี้หน่อย บินมาเลย อ่าก็จุด restart ก็จะอยู่ตรงนี้นะ มันจะเขียน restart ซื้อหนึ่งหมื่นจะเป็นลูกกลมๆให้กดนะ ก็กด ที พี มาตรงนี้เลยนะ เหมือนจะเป็นหัว creeper นะ ที พี นะ ตอนแรกมันไม่ใช่อย่างนี้นะก่อนเนี่ย นู่นนะที่เอาหมัดไฟที่ผมบอก แต่ยังไม่ได้ต้องตีบอสก่อนนะ คือบอสจะเกิดตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ บอสเกิด ไม่แน่แอดอาจจะอยู่เซิร์ฟนี้ก็ได้แค่เขาปิดชื่อไม่เห็นในเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ แต่ก็ไม่เป็นไรไปเข้าไป การหนึ่ง summon ไทบอส เอ่อเขาบอกว่า summon เขาจะเสก summon เกาะใหม่นะ summon สองดาบก็ไอสองดาบนั่นแหละ ที่จริงอ่ะเกาะตอนแรกมันเป็นตัว D นะ ตัว D หรือตัว B ไม่รู้จำไม่ได้ เนี่ย น่าจะเป็นตัว D นะถ้าไม่ผิด เขาเปลี่ยนเป็นไทย ใช่ไหม T I ไทยวะน่าจะใช่เลยเป็นตัว T นะ ก็ หลังจากสมมติฆ่าเสร็จแล้วเกิดทุกๆสิบนาทีนะท่านผู้ชม อย่างที่ผมบอกไป มันจะเกิดทุกๆสี่สิบนาที เกาะเซเบอร์มันแรงกว่าไอ้ดาบเซเบอร์มันแรงกว่าดาบสองดาบอีก ก็ให้ไปเกาะข้างๆนะ ท่านผมจะเห็นตรงนู้น วิธีบินก็ถือผลกดค้างนะ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้อย่างอื่นนะ มันก็จะบินค้างไม่ต้องกดค้างให้ เนี่ยเนาะไม่ชอบกระเด็น ก็นี่นะผู้ชมให้มาตรงนี้ มันจะมีต้นไม้ตรงนี้นะครับ ชมเห็น ก็จะอยู่ตรงนี้ กด spawn ไปที่เกาะอีพิกนูไปไปเกาะจ็อบนะท่านผู้ชมให้ไปเกาะจ็อบ ให้ท่านผู้ชมไปที่เกาะจ็อบ เอามาเกาะเริ่มต้นนี่แหละเกาะเริ่มต้นอยู่นี่ใช่ไหม ไปหันหน้าไปทางเกาะจ็อบเลี้ยวขวามาหน่อยตรงนี้ อาจจะเจอนะ ก็จะเจอมาอยู่ตรงนี้แหละ มันก็จะเกิดตรงนี้แต่ระวังนะ ถ้าเสกมันจะมีขึ้นแจ้งเตือน คนจะไม่แย่งกันตี มันก็จะตีเดียวตาย ซึ่งพอตีได้ใช่ไหมมันก็จะได้เงินเท่าไหร่ไม่รู้มันขึ้น ไฟพัน ก็อะไรอย่างไม่รู้เราจะได้ไฟพันและให้ไปที่เกาะเกาะเดิมเกาะ jungle ผมขอว่าไปนะ โอ้ใช่ก่อนทำก็ไปหาเงินมาด้วยนะหนึ่งล้านบาทนะ หนึ่งล้านบาท โอเคนะ ไปเกาะจังเกิล เข้าไปที่ตรงนี้ ให้บินไปให้ไปตรงนู้น อันนี้ กดที่นี้นะ อันนี้ก็เป็นหมัดคอมคอมแบทปกติ กดอันนี้ก็จะเป็นไฟพันนะ โอเค ก็คลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวจะเออดีกว่าอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาสอนทำผลแสงตื่นนะอะ อ๋อใช่ เสร็จก็ไป พอกดรับเสร็จก็มานี่ได้เลย มาซื้อได้เลย หนึ่งล้านบาทนะท่านผู้ชม แค่เงินนะ ก็มาซื้อหนึ่งล้านได้เลย ซื้อประตู มันก็อยู่ในกระเป๋าแหละ damage ค่อนข้างแรงนะ เอาไปฟาร์มได้ ก็หลังจากอันนี้เสร็จใช่ไหมผมจะสอนเลยนะ ไปที่เกาะจ็อบ มันจะเขียนจ่าหน้าไว้เลยนะเกาะจ็อบ มาเกาะจ็อบซื้อตรงนี้ ซื้อตรงนี้ ไปเกาะแสงนะ ต้นไม้แสง อ้ายอยู่ข้างเกาะจ็อบเอง มันบินไม่ได้วะ มา เสก แนะนำไม่ save skill มันจะค่อนข้างน่ารำคาญ ด้วยการที่ถ้าโดนแล้วมันจะกระเด็น ซึ่งก็ก็ตีตีได้เลย มันก็ตีได้เลยแหละ เนี่ย skill มันจะกระเด็นนะทำให้เรากระเด็น เดี๋ยวตีสักครู่ อ๋อใช่ท่านผู้ชมผมลืมบอกนะ ตีไม่ทันบอสหายนะจ๊ะ ก็ตีให้ทันนะ เน้นไม่ค่อยแนะนำให้ตีคนเดียว มันจะบอสหาย ช่วงเริ่มต้นผมแนะนำเป็นผลแสงนะ เออ ต่อไปก็บอสอะไรนะ ผมบอก แสงมือไอ้มือตื่นมือตื่น ก็ให้ไป โรฮิลนะ ก็คือเกาะน้ำที่มาเสกบอส ไฟพันอะบอสบอสฟัดไฟนะ มาตรงน้ำตกนี่นะท่านผู้ชม ฟึบนี่ เข้ามาสองร้อย gem นะ บ้อง ที่เสกแสงบอสแสงก็ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะ ก็ใช้สองร้อย ท่านผู้ชมก็ซื้อแล้ว ท่านผู้ชมไม่มีถ้าไม่มีประตูนะท่านผู้ชมต้องบินบินเองนะ เห็นเกาะโรฮิลใช่ไหมเนี่ยมันจะมีเกาะอันนี้อยู่นู่น มันจะมีเกาะสกายเปีย แต่ไม่ใช่นี่นะ มันจะมีอีก นู่นตรงนู้น ตรงนี้นะ ปุ๊บ อ่ะ บอสจะตีค่อนข้างยากนะ ใช้ฟาร์มเงินดีอยู่ มัน ผมไม่ขอใช้ให้ดูเพราะว่า ผมไม่มีตังค์ซื้อผลแสงแล้ว หาซื้อผลแสงแล้ว คือผมไม่ค่อยอยากสุ่มใหม่ ไม่อยากสุ่มใหม่นั่นแหละท่านผู้ชม ก็เสกก็ตีได้เลย มืดตื่นทำยากนะ ต้อง ต้องเวลประมาณ ประมาณสามพัน ผลแสงก็ประมาณสองพันห้าขึ้นนะถ้าจะไม่ผิดนะท่านผู้ชม แต่ถ้าเวลถึงที่กำหนดเสกได้ผมไม่นำไม่ตีนะ เพราะว่า damage ยังไม่พอนะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ผลมืดตื่นหรือแสงตื่นนะ add add เฟซมาได้นะท่านผู้ชม ผมให้แค่สองคนแรกเท่านั้นนะ สองคนแรกที่ add เฟซมาแล้ว แล้วพิมพ์ว่า มาจากช่องผมอยากได้ผล ผลอะไรตื่นนะ มีเหลือมีแค่อย่างละอันเท่านั้นนะ เดี๋ยวมีแจกอีกในอนาคตแน่นอนนะท่านผู้ชม ก็พิมพ์ พิมพ์ปุ๊บเขา add เฟซปุ๊บ ถ้าผมรับปุ๊บนะ หรือไม่ก็ส่งข้อความมานะ ถ้าส่งได้นะ ผมรับปุ๊บ ปุ๊บเห็นใช่ไหมแล้ว ส่งข้อความมาเลย พี่ขอ บอกว่าขอมาจากช่อง Ren Prieu อยากได้ผล เอ่อ ผลอะไรตื่นก็ว่าไป มีสองผลใช่ไหมตอนนี้แหละ เออ ซึ่งอีกเรื่องนะครับ ชื่อเฟซผมก็ชื่อ ชื่อเหมือนกับชื่อเนี่ยแหละ อะไรอะ มันเป็นเฟซส่วนตัวผมเลยนะ เดี๋ยวผมไม่นี่เสร็จกดลบเพื่อนทิ้งเลยนะแค่ว่า มันก็เหมือนกับ อะไรพูดไม่ออก พูดไม่ถูก อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ เหมือนกับชื่อ ชื่อ ชื่อช่องผมนั่นแหละนะ ก็ add add กันไม่ได้ add กันไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ ผมรีวิวได้แล้วกันเพื่อท่านผู้ชมนะ เหลือผลเดียวด้วย นี่นะท่านผู้ชม กดที่ item ขึ้นนี้เลย ใช้ Dark Awakening มันจะได้เป็นสามงามนี้มานะ บางคนเรียกซ่อม skill หนึ่งบินนะ บินค่อนข้างเร็ว คุมทิศทางได้เหมือนเดิม skill นี้เป็นไอ้นี่นะ skill สวยนะเนี่ย skill สองเป็นอย่างนี้ รอบตัว skill สามเป็นบอลนะ สี่ก็เป็นอย่างนี้ เอาไว้ฟาร์มได้ดี ดีดีฟาร์มดีนี่ skill สวยนะท่านผู้ชม damage ค่อนข้างแรง ซึ่งผมก็ต้องไปสุ่มผลใหม่ สุ่มผลอยู่เกาะแรกนะท่านผู้ชม มาตรงบ้าน ข้างหลังบ้านเนี่ย ไหนไม่ลอง damage ที่อัพตันเนี่ย เห็น damage ไหม ไม่เห็น damage โอ้ผมใช้ผมแหลกเลยนี่ มันจะมีจุดแก้จอบั๊กอยู่นะผู้ชมสำหรับมือถือ มันจะอยู่ทั่วๆหลายๆเกาะ แต่บางเกาะก็ไม่มีนะ เอ่อ เกาะอะไรมีอะ เกาะจ็อบมี นี่นี่ตรงนี้ จุดแก้จอบั๊ก ตรงนี้ ที่สุ่มผลนะ ขึ้นมาตรงนี้ อ่ะ นี่ ตรงนี้เลย นี่นี่นี่ หนึ่งแสนบาทนะ สุ่มไป สุ่มไป หรือจะขอผลก็ได้นะ จะมาขอผลก็ได้นะ อันนี้ผมไม่ได้ว่า แต่มันก็แล้วแต่อารมณ์ผมตอนนั้นนะ ผมอยากให้ไหมนะ แต่จะขอก็บอกด้วยนะ มาจากช่องอะ ผลแสงมันได้ยากขนาดนั้นเลยไงวะ